อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวกินเวย์โปรตีนครั้งแรกนะครับ ซึ่งข้างหลังปกติผมจะกินเป็น plant-based โปรตีนเห็นปะแต่ว่าวันนี้จะมาลองชิมเวย์โปรตีนดูว่าความกินยากง่ายมันต่างกันประมาณไหน ซึ่งสกู๊ปหนึ่งก็จะมีโปรตีนทั้งหมด 34 กรัมเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะนะเนี่ย จาก 40 ความประทับใจก็คือเขาใส่มันเป็นถุงแบบนี้ครับ ก็คือปกติช้อนมันจะไปจมอยู่ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องควานหา แต่คือแบรนด์เนี้ยเขาเป็นแบบใส่ช้อนแยกแล้วก็มีถุงแยกนะครับ โอ้ ดูดิหนึ่งสกู๊ปคือใหญ่มากนะมาดูดิ ที่กับแก้วแล้ว คือแบบมันละลายน้ำง่ายมาก จะมีติดตรงหน้าตามด้านล่างนิดหน่อยนะครับ ลองชิมกัน คือแบบอร่อยเลยอะ อร่อยแบบเหมือนเรากินน้ำโกโก้น้ำช็อกโกแลตธรรมดาเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากออกกำลังกายฟิตหุ่นอย่างเงี้ย อยากจะลองเริ่มกินโปรตีนอ่ะ ผมว่าแนะนำอันเนี้ยโอเคเลยนะ รสชาติมันแบบกินง่าย บางตัวมันจะกินยากนิดนึง แต่ว่าตัวเนี้ยถือว่ากินง่ายนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ที่มุมซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับ จิ้มได้เลยนะ